ตู้ Ailite GP 90 ลิตรของคุณแอมส่งมาจากตากใบนราธิวาสนะครับ สภาพก็ค่อนข้างสกปรกมากเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็ต้องเป่าทำความสะอาดนะครับ ต้องเอาแปรงปัดนะครับ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก่อนในเบื้องต้นนะครับ ถึงจะทำอย่างอื่นได้นะครับ แผงสะอาดแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยครับ พอเปิดออกมาเหมือนมีสิ่งผิดปกติครับ ชุดดูดความชื้นเหมือนน็อตมันขาดหายไปนะครับ ตัวน็อตที่เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การดูดความชื้นมีปัญหานะครับนี่ครับมันหลุดไปนะครับ ก็จะต้องแก้ไขมันก่อนนะครับ ก็นี่ครับน็อตมันหักเลยนะครับ ผมก็เอาน็อตโลหะยึดเข้าไปก่อนนะครับนี่ครับเปลี่ยนเข้าไปก่อนแล้วก็ดูว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับนี่ครับ เราต้องกดให้มันแนบสนิทนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นชุดทำความเย็นเพื่อควบแน่นหยดน้ำออกมานะครับ ต้องประกบให้ดีเลยนะครับ ก็พอประกอบเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวลองไป test กันดูก่อนว่ามันพังหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ก็จะทำการต่อไฟตรงเข้าไปแล้ววัดดูนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า 10 องศาแปลว่าโอเคมันทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่าพอวัดดูแล้วมัน ได้ 17 16 คือมันทำงานไม่ได้นะครับ มันควบแน่นหยดน้ำไม่ได้แปลว่าต้องมีการแก้ไขนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมจะแกะออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ ลองเอาซิลิโคนเนี่ยติดเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อเช็คดูว่ามันยังทำงานได้ไหมนี่ครับแกะออกมาเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าเนี่ยมีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับนี่ครับแล้วก็โยกได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับก็ต้องเอาซิลิโคนแปะเข้าไปใหม่นะครับ ก่อนแปะก็ต้องทำความสะอาดให้แห้งนะครับ แล้วก็เช็ดแปะเข้าไปดูนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมาลองต่อไฟตรงเข้าไปดูแล้วดูว่ามันยังทำงานได้ปกติไหมนะครับ นะครับหลังจากต่อโอเคแล้วนะครับ ก็หลังจากติดซิลิโคนใหม่ก็อันนี้ถือว่าทำงานได้ปกติครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยไปดัดแปลงกันต่อครับ หลังจากดัดแปลงเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้นี่ครับก็จะมีแจ็คนะครับ ตัวเมียสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบเข้าหลังแผงได้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวข้างบนตัวนี้นะครับ ก็จะ เป็นลูกเต๋าต่อสายไฟนะครับ การต่อสายไฟคือดูตามสีได้เลยนะครับ เอาสายไฟสีให้ตรงกันมากดตรงนี้ กดแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ชุดสายไฟที่ต่อจากกล่อง control ก็จะมี 3 สีเหมือนกันนะครับ ก็ต่อให้ตรงเลยนะครับ ก็นี่ครับต่อเข้าลูกเต๋าตรงนี้นะครับ โดยทำการกดแบบนี้ครับ กดปุ๊บมันจะมีช่องว่างแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ กดอย่างนี้แล้วก็เอาสายไฟเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยมาก็จะหนีบสายไฟ แบบนี้นะครับ ก็คือพอกดแล้วก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือต่อให้ตรงสีแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับ ตัวแจ็คตัวเมียตัวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเครื่องทำงานไปสักพักนะครับ แผงระบายความร้อนจะมีอุณหภูมิประมาณ 40 องศา พัดลมถึงจะทำงานนะครับ มันก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิยังอยู่ 10 องศานะครับ แล้วก็ตอนที่มันทำงานนะครับ จะมีไฟสีแดงสถานะบนแผงขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ พอมันตัดการทำงานปั๊บนะครับ ก็ไฟสีแดงก็จะดับลงแบบนี้นะครับ จนกระทั่งความชื้นเกิน 45% นะครับ ก็ไฟสีแดงก็จะเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือกล่อง control จะสั่งให้ตัวดูดความชื้นทำงานอีกครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผงที่ได้กลับไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี 3 อันนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มีตัวกล่อง control นะครับ แล้วก็มีแผงทั้งหมดที่ดัดแปลงแล้วนะครับ ซึ่งกล่อง control นี้ก็จะเชื่อมต่อโดยสายไฟนะครับ เพราะมันกินกระแสค่อนข้างสูงนะครับ ก็เชื่อมด้วยลูกเต๋านะครับ มาดูวิธีเซตค่ากล่องกันชื้น V5 นะครับ ให้เรา control ความชื้นให้เรากดปุ่มที่เลข2นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะควบคุมความชื้นไม่ให้เกินเท่าไหร่นะครับ ให้เรากดปุ่มเลข2แล้วกดขึ้นแช่ไว้นะครับ นี่ครับพอกระพริบเราสามารถกดได้เลยนะครับ ว่าจะเอาค่าเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้เราต้องการเซตไว้ว่าถ้าเกิน 45 เครื่องทำงานเราก็หยุดที่ 45 นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้จนหยุดนิ่งนะครับ เมื่อเราต้องการให้ความชื้นหยุดที่เท่าไหร่นะครับมันถึงหยุดการทำงานนะครับก็ให้เรากดปุ่มเลข 2 ลงตรงนี้ค้างไว้นะครับ สมมติเราอยากให้ความชื้นหยุดทำงานที่ 42% นะครับ เราก็ตั้งไปเลยที่ 42% นะครับ อย่างนี้นะครับ 42% นะครับ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ มันก็จะหยุดค้างนะครับ แค่นี้ก็เป็นการ set up เรียบร้อยนะครับ แปลว่าตู้กันชื้นตัวนี้นะครับ จะควบคุมความชื้นอยู่ในช่วงนะครับ อยู่ที่นะครับ 42% ถึง 45% นะครับ